จัดกระดูก part 2ปกติจูนจัดที่บ้านนะคะ แต่ว่ารอบนี้มาจัดที่คลินิก เพราะว่าคนถามมาเยอะมากๆว่าอยู่ที่ไหน นี่เลยค่ะ Innerheal Clinic
โอ้
คอมาก่อนเลย โอ้โห เสียงคือดังลั่นมาก รอบนี้จูก็ติดไมค์ให้ด้วยนะคะ คนฟังจะได้ฟินๆ
อ๋อ ทำไมเขามองฉันแบบนั้น
พี่เขาต้อง
โอ้
ท่าปราบเซียนมาแล้ว ใครที่จัดกระดูกนะคะ ต้องจัดกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ทุกคนห้ามเอาไปเลียนแบบนะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ จัดเสร็จแล้วสบายมากสุดยอดโล่งทั้งตัวเลยนะคะเสร็จอาจารย์ก็จะนวดให้เราต่อนะคะ นวดคลายเส้นนะคะ ทุกคน ซึ่งปกติจะนวดที่บ้านนะคะ ก็จะนวดน้ำมันนะคะ ก็ต้องใส่ชุดเปิดๆหน่อยนะ แต่วันนี้ก็นวดกดปกตินะคะ